พี่สวัสดีครับประโยชน์ที่สำคัญในการเล่นเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจพร้อมครับ
เห็นนะครับบอกมาเลยครับ
อย่าลืมครับหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยกับหะดีษท่านนบีที่บอกว่าสองความโปรดปรานที่มนุษย์มักจะหลงลืมนะครับนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของเวลาว่างและสองสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
โอ้โหอารมณ์ไหนเนี่ยคุณอิมรอน เล่นกันอย่างนี้เลย ไอ้ยันเท้า อันนี้ไหม วันนี้ผมจะพาเพื่อนผมมาลดความอ้วนครับการปีนหน้าผา
ไม่ อ้วนเหรอ ไม่อ้วนเลย
อาจารย์การปีนหน้าผานี่มันมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับอาจารย์
คืออันดับหนึ่งเลยนะฮะเตรียมใจเพราะว่าขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะเสียว
อืมคือมันสูงใช่ไหมฮะเหงื่อแตกแล้วครับยังไม่ทันปีนเลยครับแตกแล้วครับ
ครับ
อ่าอาจารย์ปล่อยแล้วครับ
เนี่ยตกมาก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยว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  อ่า แล้วประโยชน์ที่ได้จากการมาพายเรือสองแขนอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่ได้กับร่างกายเราบ้างครับพี่
ครับ ครับ อ่า เอาจิตใจกันนะเล่นจิตใจแบบมีความสุขแบบว่ามาพายแบบอ่า
เรื่องจิตใจใช่ไหม อ๋อก็คือได้ผ่อนคลาย
แล้วก็ความในส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเรา พายแบบว่าเก่งแล้วเนี่ยก็เร็วๆนิดนึงก็จะมีพวก
กล้ามเนื้อต้นแขนอ๋อครับก็จะได้จะได้กำกำลังที่นี่อืม
พวกแขนเอ่อพวกปีกอะไรพวกเนี้ยอ่าประมาณนี้ ใช่ฮะใช่ครับถูกครับ
โอ้น่าสนใจมากคุณอยากมีสุขภาพจิตที่ดีหรือยังอ่าคุณจะได้ไม่ถือปืนเดินไปในถนน
เพราะจิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อตัว
เนี่ยผมก็ว่าแล้ว
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันเป็นกรุงเทพคุณฮัมซะ
ใช่ครับที่แห่งนี้ที่จะทำให้คนกรุงเทพหลีกหนีจากความวุ่นวายของเมืองอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเสียงรถเลยเนี่ย อย่าไปพายแถวนั้นนะฮัมซะ เดี๋ยวเขายิงหัวกระบาลนะวะดิ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend.
ผมโดนยิง
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad.